เลือกตั้งครั้งที่ 69 กว่า 53 ล้านคน พร้อมออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้ง พร้อมทั้งประชามติถึง 2 ประเด็นใหญ่ นี่คือโอกาสครั้งสำคัญที่ประชาชนไทย จะได้แสดงพลังในการตัดสินใจเรื่องสำคัญของชาติ แต่รู้หรือไม่ว่าที่นี่แหละคือจุดที่ทุกอย่างเริ่มซับซ้อนขึ้น หลังจากนายกอนุทินชาญวีรกุลนำทีมรัฐมนตรีไปหารือกับคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.เมื่อเช้าวันนี้ 24 ตุลาคม ที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเพื่อคุยเรื่องการจัดการออกเสียงประชามติ 2 ประเด็นในวันที่ลงคะแนนเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส.ทั่วไป นายอิทธิพรบุญปอน พรรคของประธานกกต.ก็เผยข้อมูลสำคัญออกมาอย่างน่าสนใจ มาเริ่มกันที่ประชามติ 2 ประเด็นนี้ก่อนดีกว่า ซึ่งรัฐบาลต้องการให้ชาวไทยได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นลองนึกภาพว่า เรากำลังถามประชาชน โดยตรงเกี่ยวกับอนาคตของประเทศแบบที่ไม่ผ่านแต่เพียงนักการเมืองเท่านั้นประเด็นแรกคือการประชามติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ นี่คือการเปลี่ยนแปลงกฎหมายสูงสุดของชาติที่กำหนดโครงสร้างของรัฐบาลและสิทธิของประชาชน ถ้าคุณเป็นมือใหม่ ในเรื่องนี้ลองคิดง่ายๆว่าเหมือนกับการปรับปรุงกฎบ้านหลังใหญ่ที่ทุกคนต้องอยู่ด้วยกันมันมีคำถาม2ข้อหลักๆ คือ 1. คุณเห็นด้วยหรือไม่ นาที่จะสร้างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาทดแทนรัฐธรรมนูญปี 2560 ที่ใช้อยู่ตอนนี้ และ 2. คุณเห็นชอบกับร่างรัฐธรรมนูญที่แก้ไขเพิ่มเติมเกี่ยวกับการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ ตามที่แนบมาในรายละเอียดหรือไม่ นี่คือการให้ประชาชนมีเสียงในกระบวนการที่กระทบต่อชีวิตประจำวันของทุกคน เช่น สิทธิในการเลือกตั้งหรือการปกครองประเทศ ประเด็นที่ 2 คือการประชามติเพื่อยกเลิกบันทึกความเข้าใจ หรือเรียกสั้นๆว่า MOU ระหว่างรัฐบาลไทยกับกัมพูชา ถ้าคุณไม่คุ้นเคยกับคำนี้ MOU ก็คือข้อตกลงระหว่างสองประเทศ เพื่อจัดการเรื่องสำคัญร่วมกัน ไม่ใช่สัญญาอย่างเป็นทางการแต่ก็มีน้ำหนักพอสมควรที่จะส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ในที่นี้มี 2 ฉบับคือ MOU 43 ซึ่งเกี่ยวกับการสำรวจและกำหนดแนวเขตแดนทางบกอย่างเป็นระบบและ MOU 44 ที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่หลายทวีปที่ทั้งสองประเทศอ้างสิทธิทับซ้อนกันการยกเลิกนี้หมายถึงการทบทวนข้อตกลงเหล่านี้เพื่อให้แน่ใจว่า หาประโยชน์ของไทยได้รับการคุ้มครองอย่างเต็มที่แต่นี่คือจุดที่หลายคนอาจเห็นต่างกัน เพราะบางคนมองว่าการยกเลิก อาจกระทบต่อความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านและอาจนำไปสู่ความขัดแย้งในอนาคตแต่รัฐบาลยืนยันว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายที่ประกาศไปแล้ว และจะทำตามแผน หลังจากประชุมประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนายอิทธิพรเปิดเผยว่าการหารือครั้งนี้เป็นเพียงเบื้องต้นเพื่อพูดคุยกันอย่างกว้างๆว่า ถ้าต้องจัดเลือกตั้งและประชามติในวันเดียวกันจะมีกระบวนการอะไรบ้างปัจจัยใดบ้างที่ต้องคำนึงถึงยังไม่ได้ลงลึกในรายละเอียดแต่กกต.ยืนยันว่าพร้อมดำเนินการทันทีหลังจากที่ประกาศใช้พระราชบัญญัติพรบว่าด้วยการออกเสียงประชามติฉบับใหม่ซึ่งเพิ่งมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 22 ตุลาคมนี้เองนี่คือความสำคัญเพราะกฎหมายใหม่นี้ทำให้กระบวนการประชามติมีกรอบเวลาและขั้นตอนที่ชัดเจนขึ้นเพื่อ ป้องกันความสับสนและให้ประชาชนทุกคนมีสิทธิ์ออกเสียงอย่างเป็นธรรม และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจไม่รู้หรือมองข้ามไปการที่กกต.จะต้องจัดการบัตรลงคะแนนถึง 4 ใบ ได้แก่บัตรเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตสำหรับเลือกผู้แทนในพื้นที่ของคุณโดยตรง บัตรเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อสำหรับเลือกพรรคการเมือง และผู้สมัครตามลำดับ บัตรลงประชามติสำหรับเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญ และบัตรลงประชามติสำหรับเรื่อง MOU นายอิทธิพรเน้นว่าปัจจัยต่างๆเหล่านี้ ยังต้องดูวิวัฒนาการจากตอนนี้จนถึงวันที่ลงคะแนน ดังนั้นกกต.จะต้องมีวิธีบริหารจัดการที่ครบถ้วน เพื่อให้มั่นใจว่า ทั้งผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งผู้มี สิทธิ์ออกเสียงประชามติและเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยจะไม่เกิดความสับสนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดลำดับบัตร หรือการอธิบายคำถามในประชามติให้เข้าใจง่ายลองนึกภาพว่า ถ้าในวันนั้นคุณต้องเลือกหลายอย่างพร้อมกันมันอาจเหมือนกับการเล่นเกมที่ต้องตัดสินใจเร็วและแม่นยำเพื่อไม่ให้พลาดสิทธิ์ ส่วนเรื่องงบประมาณที่จะใช้ในการจัดการครั้งใหญ่ นายอิทธิพรบอกว่า ถ้าทำประชามติ พร้อมกับเลือกตั้งทั่วไป จะใช้งบประมาณประมาณ 9,000 ล้านบาท แต่ถ้าจัดแยกกันอาจต้องใช้เกินหมื่นกว่าล้านบาท คำนวณบนฐานผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง 53 ล้านคน ดังนั้นการทำพร้อมกันจึงช่วยประหยัดงบประมาณได้แน่นอน นี่เป็นตัวอย่างที่ดีของการใช้ทรัพยากรอย่างฉลาด เพื่อให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้ โดยไม่สิ้นเปลืองเกินจำเป็น นายอนุทินยืนยันซ้ำแล้วซ้ำอีกว่า สภาจะถูกยุบอย่างช้าในวันที่ 31 มกราคม 2569 และวันนี้เขาก็ย้ำกับสื่อมวลชนอีกครั้งว่า ยังไง 31 มกราคมยุบสภา เมื่อถูกถามถึงความชัดเจนในการทำประชามติเรื่องยกเลิก MOU แม้จะมีนักวิชาการและนักการทูตบางคนออกมาคัดค้าน นายอนุทินก็ตอบว่ามันอยู่ในนโยบายรัฐบาลที่ได้แถลงต่อรัฐสภาแล้ว หลังจากนี้จะมีการหารือของคณะทำงานที่ประกอบด้วยนายบวรศักดิ์อุวรรณโนรองนายกรัฐมนตรี นายภราดร ปริศนานันทกุล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และนายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.ซึ่งจะรู้เร็วที่สุด แต่นายกไม่ได้กำหนดวันสิ้นสุดการตัดสินใจไว้ชัดเจน การจัดประชามติระดับชาติในปีหน้าจะเป็นครั้งที่ 3 ของประเทศไทย แต่เป็นครั้งแรกที่ประชาชนได้ออกเสียง พร้อมกับการเลือกตั้งทั่วไปภายใต้กฎหมายประชามติฉบับใหม่ที่กำหนดให้วันที่ทำประชามติอยู่ในช่วง 60-150 วันนับจากวันที่ได้รับแจ้งจากประธานรัฐสภาถ้ายึดตามไทม์ไลน์ที่นายบวรศักดิ์เคยเสนอต่อรัฐสภาจะมีเวลาพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 156 มาตรา 256 และเพิ่มเติมหมวด1เศษ5ส่วน1จนถึงกลางเดือนมกราคม 2569 หลังจากผ่านวาระที่ 1 รับหลักการเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม และขณะนี้กำลังอยู่ในกระบวนการพิจารณา องค์คณะกรรมาธิการ กมธ.ในวาระที่ 2 ก่อนกลับเข้าสู่รัฐสภาใหญ่ ไทม์ไลน์สำคัญต่อจากนี้ 15-19 มกราคม 2569 รัฐสภาควรลงมติ ในวาระที่ 3 เห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญเหล่านี้ 29 มกราคม 2569 วันสุดท้ายที่นายกและกกต.สามารถประกาศให้ทำประชามติได้ 31 มกราคม 2569 นายกประกาศยุบสภา 29 มีนาคม 2569 วันเลือกตั้งและทำประชามติ แต่นี่คือจุดที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นที่ถกเถียงกัน การรวมประชามติเรื่องยกเลิก MOU เข้ากับเลือกตั้งนั้นบางคนเห็นว่ามันช่วยลดต้นทุน และเพิ่มการมีส่วนร่วมแต่บางคนอาจคิดว่ามันทำให้ประชาชนสับสน หรือถูกกดดันให้ตัดสินใจเรื่องที่ซับซ้อนมากเกินไปในวันเดียวคุณคิดอย่างไร มันจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องหรือไม่ที่จะยกเลิกข้อตกลงเหล่านี้กับกัมพูชาแม้จะมีเสียงคัดค้านจากผู้เชี่ยวชาญ และหากคุณเป็นหนึ่งใน 53 ล้านคน คุณจะเตรียมตัวอย่างไรสำหรับการออกเสียงครั้งนี้ มาแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างงก กันเถอะเราอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการจัดการแบบนี้